สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ทำคลิปขอบคุณ เพื่อนๆ FC ที่คอย กดติดตาม พูดคุยให้กำลังใจพ่อใหญ่มหามา ตลอด4 เดือน พอดีมี เพื่อนๆผู้คอย กดติดตาม 1,000 กว่าคนแล้ว ถือว่า เป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับพ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านอย่างดียิ่งนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้พ่อใหญ่มหาทำคลิปออกมา ได้นำเหรียญคณาจารย์ ที่พ่อใหญ่มหาเก็บไว้เป็นองค์ครู เอามา แนะนำเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ในถาดนี้ก็มี สมเด็จ ที่เป็นองค์ครู แล้วก็เหรียญคณาจารย์ที่เป็นองค์ครูนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ ได้นำ เหรียญจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พุทธคุณ ถ้าใครมีแล้วร่ำรวยมั่งมีมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้ก่อนนะครับ มวลสารของ หลวงพ่อเงินครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามีมวลสารที่เป็นพวกทองเหลือง ทองคำทองแดง สังกะสีแล้วก็เงินนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ดังนั้นสีวรรณะของหลวงพ่อเงินจะออกมาจะต้อง เหลืองนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ เหมือนกันเลยใช่ไหมครับสององค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับ เหลืองอมเขียวไหมครับ เหมือนกันนะครับ เหลืองอมเขียว นี่คือหลวงพ่อเงิน แท้ ทันยุค แล้วก็เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหาได้เก็บไว้นานแล้วเป็นองค์ประจำกายนะครับ เรามาดูองค์จอบใหญ่นะครับ ปกติองค์จอบเล็กก็มีนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนทำ เป็นรูปหล่อเหมือนโบราณดังที่ได้ นำมาเสนอเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับเนี่ยอย่างองค์นี้ แต่ก่อนออกมาก่อนนะครับ หลวงพ่อท่านดำริอยากให้แขวน สะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ชายคือจอบใหญ่ ถ้าจอบเล็กก็เหมาะสำหรับโยมผู้หญิงนะครับ นี่คือดำริตั้งแต่แรกๆ เนื้อหามวลสารก็แบบเดียวกันนะครับ เรามาดูองค์นี้นะครับ ดู เหลืองอมเขียวเลยนะครับเนี่ย คือเนื้อเงิน ทองแดงทองคำทองเหลืองสังกะสีเขาก็จะอยู่ส่วนของใครก็ ของมันนะครับเขาจะไม่ ผสมรวมกันนะครับถึงแม้ว่าจะก่อรูปเป็นองค์พระแล้วนะครับนี่ ทองก็อยู่ส่วนทอง โลหะเหลืองก็อยู่ส่วนโลหะเหลืองทองแดงก็อยู่ส่วนทองแดงสังกะสีก็อยู่ส่วนสังกะสีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อยู่ส่วนใครก็ส่วนมัน นี่คือความเป็นธรรมชาติของพระนะครับ อย่างนี้ ปลอมเจ๊เรียนแบบ เรามองออกเรียบตึง เรียบตึงนะครับสีทองเหลืองอันเดียวกันหมดเลยถ้าเป็นทองเหลืองก็ทองเหลือง กระด้างตึงเรียบ นะครับ ไม่มีโลหะผสมอันนี้คือโลหะผสมส่องเนื้อข้างในเนี่ย เราเอากล้องส่องเนี่ย รูเล็กรูพุนรูใหญ่ ตะปุ่มตะบ่ำขึ้นในองค์พระนะครับ เราสังเกตดูหูนะครับหูด้าน ขวาเราซ้ายองค์พระเนี่ยจะลักษณะยาวจดเส้นสังฆาตินะครับเนี่ย เราก็จะดู เส้นสังฆาติตรงนี้นะครับนี่ลักษณะคล้ายเป็นตัวยันนะครับ ลักษณะคล้าย เป็นยันที่หลวงพ่อท่านได้ลงยันไว้นะครับ เหมือนยันด้านหลังของ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับลักษณะแบบนั้น หลวงพ่อท่าน จะ ประทับไว้ที่ ด้านหน้าพระสังฆาตินะครับ แล้วก็หูด้านซ้ายเราฝาองค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนจานดาวเทียมบานใหญ่เลยนะครับนี่ หน้าอกนี้หน้าอกด้าน ซ้ายเราฝาองค์พระนี้จะ อวบนูนเห็นไหมครับนี่อวบนูนขึ้น ลักษณะมือนี้จะวางทับกันนะครับ เราสังเกตเห็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินโบราณเนี่ยหัวนิ้วโป้มือเนี่ยจะชิดกันจะชนกันหัวนิ้วโป้มือนะครับจะชนกันแต่ว่า มาเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กเนี่ยมือนี่จะลักษณะวางทาบกันลงบนหน้าตักเห็นไหมครับส่วนฝ่าเท้าเนี่ยเป็นฝ่าเท้าที่สวยงามเข้ารูปนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นฝ่าเท้าที่เข้ารูปเลยนะครับ แล้วก็ เท้า ตัวด้านล่างนะครับจะมีลักษณะริ้วจีวรชัดเจนนะครับตรงข้อเท้านะครับนี่คือข้อเท้านะครับนี่คือริ้วจีวรจะเห็นชัดเจนตรงหัว ข้อเท้านะครับ แล้วก็เม็ดไข่ปลาเนี่ย เม็ดไข่ปลาชัดเจนนะครับ199เม็ดนะครับ รวมหมดทั้ง ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็รวมทั้ง ตรงตะขอนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆดูนะนี่คือความงาม ของหลวงพ่อเงิน พิมพ์จอบใหญ่แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้มนทื่อนะครับเห็นไหมครับนี่ มนทื่อเลยนะครับด้านข้างเนี่ย ส่องดูเนื้อด้านในเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงที่มีสนิมก็มีนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของที่เป็นสังกะสีนะครับนี่มวลสารที่เป็นแร่สังกะสีนะครับ เรามาดูทุกมุมนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับนี่ รุ่นหนึ่ง รุ่นที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่คือเม็ดไข่ปลานะครับ เม็ดไข่ปลาถึงถ้าเรานับดูนะครับ รวมเป็นหนึ่งนะครับ99เม็ดรวมเป็นหนึ่งนะครับ รวมเป็นหนึ่ง เราก็จะเห็นเนื้อด้านในของพระท่านเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่เรียบตึงยุบย่นหดเข้าไปด้านใน มีรอยสบาย ขูด ถูด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านหลังสิครับ ยุบย่นหดเข้าไป แต่ละส่วน งาม ความเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับรุ่นหนึ่งพิมพ์จอบใหญ่เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงิน บางคลาน สวยงามนะครับนี่ หนึกนุ่ม จับนี่เย็นมือนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนจับแล้วมันนิ่มนะครับนิ่มมือนะครับ ไม่แข็งกระด้าง นี่เราจะเห็นรอยพุน นี่คืออายุ100 กว่าปีก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ โลหะ ทองเหลืองทองคำทองแดงสังกะสีผสมกัน เม็ดเงินเม็ดไข่ปลาเนี่ย ก็ไม่เสมอกันนะครับราบเรียบนับดูก็99เม็ดนะครับรุ่นหนึ่ง นะครับ ดูเส้นขอบ สวยงามนะครับม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านใน ลักษณะอย่างนี้ เราดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับใบหน้านี้อิ่มเอิบอมยิ้มนะครับหน้าผากโหนกนูนนะครับ จมูกบานเหมือนลูกชมพู่นะครับ แก้มนะครับแก้มด้านฝามือเราซ้ายองค์พระนี่ จะอวบนูนกว่าแก้มด้านซ้ายมือฝาองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีรอยยุบรอยแยกรอยแตกนะครับใต้คางเนี่ยจะไม่เรียบตึง ครูบาอาจารย์ท่านให้สังเกตใต้คางนะครับ ใต้คางนี่จะยุบย่นย่อแยกแตกออกไปหมดเลยนะครับ นี่คือ เหรียญหลวงพ่อเงิน ที่พ่อใหญ่มหาเอาไว้เป็นองค์ครูนะครับแล้วเรามาดู รูปหล่อ โบราณของหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย สังเกตดูใต้คางนะครับ ใต้คางนี่สำคัญนะครับ ต้องยุบย่นย่อแยกเลยนะครับนี่ไม่เรียบตึง จมูกนี่เป็นลูกชมพู่เลยนะครับโหนกแก้มด้านขวามือซ้ายของพระนี่จะใหญ่นะครับ ตาทางด้านซ้ายเราของพระนี่จะยกคิ้วสูงขึ้นนะครับ ริมฝีปากหนา ลักษณะองค์นี้นี่หัวมือทั้งสองข้างนี่นิ้วโป้มือนี่ชนกันนะครับชนชิดกัน นะครับ ดูขานี่ก็ เป็นเนื่องจากเป็นบล็อกพิมพ์บล็อกแรกนะครับจึงลึกกว่าปกตินะครับนี่ เพื่อนๆดูเกล็ดทองคำสิครับนี่ดูเป็นทองเลยนะครับ นี่คือเหลืองอมเขียวตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเลยนะครับเนี่ย ดูเนื้อตะกัวเนื้อ สังกะสีเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นตรงต่อกันนะเขาจะเป็นเอกเทศของใครของมันนะครับเวลาเข้ารูปเสร็จเนี่ย เราจึงส่องดูโดย ทองเนี่ยเห็นชัดนะครับ เป็นเม็ดทองเลยนะครับด้านในเนี่ย ส่วนที่เป็นทองเหลืองก็ทองเหลืองโลหะก็โลหะนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นรูพุนเลยนะครับ ลักษณะการปาดของตะไบก็ปาดครั้งเดียวนะครับนี่ตัดออกมาปาดถู ปาดถูด้วยมือนะครับ เวลาจับนี่หนึกนุ่มเหนียวติดมือเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ดูนะครับนี่ เป็นเนื้อทองนะครับ ส่วนที่เป็นทองคำก็ส่องนี้เป็นเกล็ดทองเม็ดเล็กๆอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับ ทองเหลืองก็เป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยเขียวๆเนี่ยคือทองเหลืองนะครับ ส่วนที่เป็นสังกะสีก็ส่องดูก็สังกะสีทองแดงที่เป็นสนิมคราบสนิมขึ้นเกลอะก็อยู่ส่วนของใครก็สองมันนะครับเนี่ย แล้วก็ดูฐานนี่ไหมครับฐานหลวงพ่อเนี่ย เนื่องจากว่า บล็อกนี้เป็น อยู่ในช่วงแรกๆของบล็อกพิมพ์นะครับเส้นนี้เส้นของหลวงพ่อเนี่ย ที่เป็นองค์นี้อยู่ในเส้นของบล็อกพิมพ์แรกๆเวลาเทมวลสารลงนะครับนี่เราจึงเห็นขาลึกเข้าไปนะครับ ขาเนี่ยลึกเข้าไปปกติลำขาของหลวงพ่อนี่ จะเป็นลำออกมาเป็นเส้นออกมาให้เห็นนะครับ แต่องค์นี้เส้นสันเท้าเนี่ยลึกเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการจัดบล็อกพิมพ์นะครับ การเทบล็อกพิมพ์องค์แรกเนี่ยลึกเข้าไปนะครับ ดูด้านข้างนะครับนี่ ดูเส้นสังฆาติตรงนี้จะไม่คมนะครับ จะมนทื่อลักษณะอย่างนี้นะครับการมนของหลวงพ่อก็มนแล้วมีเส้นเล็กเส้นน้อยติดเข้ามานะครับ แล้วก็จะเห็นเนื้อทองคำนะครับ ชัดเจนด้านหน้าบนสังฆาตินี้นะครับ ส่วนหน้าอกของหลวงพ่อนี้จะนูนออกมานะครับ จะนูนออกมาชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ คอนี้ตามตำราเป๊ะเลยนะครับนี่ยุบย่นย่อแยกแตกออกมาเป็นเส้นนะครับจะไม่เรียบตึงถ้าคางนี่เรียบตึงนะครับสวยงามเรียบตึงเนี้ยวางเลยนะครับไม่ต้องจับนะครับ วางเลยนะครับถ้าเรียบตึงนะครับเพื่อนๆสังเกตถ้าเรียบตึงสวยเนี่ยวางเลยนั้นใช้เครื่องทำ ใช้คอมทำรุ่นใหม่ทำ นะครับ แล้วสีเขาก็เป็นสีเดียวกันถ้าทองเหลืองก็ทองเหลือง เหมือนกัน ส่องดูดีๆนี่ไม่มีเม็ดทองไม่มีเม็ดโลหะสังกะสีทองแดง เงินคลุกเคล้าไม่มีนี่คือเป็นลักษณะทองเหลืองเนี่ย เนื้อนี่จะทองเหลืองปึ๊ดเลยนะครับ แล้วเหลืองแบบทองเหลืองก็เหลืองแบบ กระด้างนะครับ เหลืองแบบกระด้างเหลืองแบบไม่มีศิลปะเหลืองไม่คลาสสิกนะครับอย่างองค์นี้ เหลืองแบบมีศิลปะเหลืองแบบคลาสสิกนะครับดูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูฐานหลวงพ่อนะครับ เนี่ย ยุบแยกย่นหดเห็นไหมครับนี่ เนื้อพระก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนื้อพระโลหะถ้าหากว่าเราดูเป็นนะครับเพื่อนๆเรามีองค์ความรู้เรามีประสบการณ์สักระยะหนึ่งเราจับเราจะรู้ได้เลยนะครับเหมือนเราดูพระสมเด็จนะครับ ถ้าเรา ดูพระสมเด็จเป็นนะครับเรามีประสบการณ์แล้ว เราจับเราก็รู้แล้วนะครับ ดูเนื้อตรงนี้นะครับนี่เป็นการแตกการหลุด การทำที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านชอบดูฐานเห็นไหมครับในการปาด สบายมาถูแล้วก็มีลักษณะคราบสนิมขึ้นเนี่ย ส่วนที่เป็นของทองแดงเงินสังกะสีนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้ว เป็นไงครับคลิปนี้พ่อใหญ่มหานำเหรียญคณาจารย์ ของหลวงพ่อเงินมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ